สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา นายกอบชัยสังสิทธิ์สวัสดิ์ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายครั้งที่ เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางวรวรรณชิตอรุณ รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม นายเอกพัฒน์วังสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย นายวิริศวิเศษศิลป์ รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย นายกิติกรสุขสม รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เจ้าหน้าที่ของสอนอ ผู้แทนโรงงานน้ำตาล ผู้แทนชาวไร่อ้อย และผู้แทนจากหน่วยงานที่เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว โดยการประชุมมีเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเรื่อง หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการนำน้ำตาลเข้ามาในราชอาณาจักรภายใต้ความตกลงการค้าสินค้าของอาเซียน และเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเรื่อง หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข การนำน้ำตาลทรายเข้ามาในราชอาณาจักรตามพันธกรณีความตกลงการค้าเสรีไทยและออสเตรเลีย พร้อมทั้งมีเรื่องเสนอเพื่อทราบดังนี้นะคะ หนึ่ง รายงานผลการใช้สิทธิ์ซื้อน้ำตาลทรายผลิตสินค้าเพื่อส่งออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง การอนุญาตผ่อนผันการพิมพ์เครื่องหมายหรือข้อความบนกระสอบที่ใช้บรรจุน้ำตาลทรายเพื่อการส่งออก สาม การนำน้ำตาลทรายดิบจากสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาวผ่านแดนเพื่อส่งออกไปยังประเทศที่สาม สี่ การจัดสรรน้ำตาลทรายดิบเพื่อส่งออกภายใต้โควต้าสหรัฐอเมริกาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้รับจัดสรรเพิ่มเติมจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ เมตริกตัน ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ